สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I LIKE SERIES วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เรื่องแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักในตอนที่ ห้าถึงแปด กันต่อนะคะ หลังจากประกาศผลสอบแล้ว พวกเด็กห้อง F ก็ได้เตรียมของขวัญให้กับพระเอก เพื่อที่จะตอบแทนเรื่องที่เขาติวให้ นางเอกก็อยากซื้อของขวัญให้กับเขาบ้าง เธอจึงไปทำงานพาร์ทไทม์ แต่พระเอกก็ดันมาเห็นเขา และก็คิดว่านางเอกวันๆทำแต่เรื่องไร้สาระ พวกเด็กห้อง F มารวมตัวกันที่บ้านของพระเอก เพื่อจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับเขา ทุกคนพร้อมใจกันร้องเพลงประสานเสียง และมอบตุ๊กตาที่พวกเขาทำเองกับมือให้เป็นของขวัญ แต่พระเอกก็ไม่เอา นางเอกก็เลยให้ของขวัญอีกชิ้นที่เตรียมมา ด้วยความที่เธอเป็นห่วงสุขภาพของเขา ก็เลยซื้อเครื่องนวดคลายกล้ามเนื้อมาให้ เลยโดนพวกเพื่อนๆแซวกันใหญ่ ที่ซื้อของสำหรับคนแก่มาให้พระเอก ทำเอานางเอกหน้าเสีย แต่เครื่องนี้ราคาค่อนข้างแพง แม่เจียงก็เลยสงสัยว่าเธอเอาเงินที่ไหนไปซื้อ นางเอกก็เลยบอกว่าเธอไปทำงานพาร์ทไทม์มาหนึ่งอาทิตย์ ทีแรกพระเอกก็จะไม่รับของขวัญจากเธอ แต่เมื่อเขาเห็นถึงความตั้งใจ เขาจึงรับมันเอาไว้ ทั้งที่ในใจก็รู้สึกดี แต่ต้องเก๊กเอาไว้ก่อน แม่เจียงเรียกให้ทุกคนมาถ่ายรูปรวมกันเป็นที่ระลึก พระเอกก็เลยดึงนางเอกมายืนข้างๆ ทำให้เธอเขินจนทำตัวไม่ถูก และแล้ววันจบการศึกษาก็มาถึง แม่เจียงก็มาเช็คความเรียบร้อยให้ลูกชาย ก่อนจะกำชับให้เขารักษากระดุมเม็ดที่สองเอาไว้ให้ดี และต้องเก็บไว้ให้นางเอกเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่พระเอกกลับคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ จากนั้นแม่เจียงก็ไปกำชับนางเอกว่าห้ามรับกระดุมเม็ดที่สองของคนอื่นเด็ดขาด และต้องแย่งชิงกระดุมของพระเอกมาให้ได้ นางเอกก็ตกปากรับคำอย่างแน่วแน่ แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะที่โรงเรียนมีผู้หญิงอีกมากมาย จ้องจะแย่งกระดุมเม็ดที่สองของเขา กระดุมที่มีไว้สำหรับคนรักนั่นเอง ในพิธีจบการศึกษา พระเอกได้เป็นตัวแทนระดับชั้นขึ้นไปพูดบนเวที และนั่นก็ทำให้นางเอกตกอยู่ในภวังค์แห่งรักอีกครั้ง จากวันแรกจนถึงวันนี้ ความรู้สึกของเธอที่มีต่อเขา มันยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นางเอกกับอาจินโดนเรียกให้ขึ้นไปรับประกาศนียบัตรของห้อง F อาจินที่เห็นว่านางเอกตื่นเต้น เขาจึงบอกให้เธอควงแขนเขาไว้ ก่อนจะพากันเดินออกไป แล้วภาพมโนของเขาก็ขึ้นมาทันที ภาพที่พวกเขากำลังเดินเข้าพิธีวิวาห์ท่ามกลางเสียงตบมือแสดงความยินดีของเหล่าเพื่อนๆ แต่เมื่อเขาได้สติ เขาก็ไปประกาศศึกกับพระเอกทำให้เพื่อนๆหัวเราะกันใหญ่ในความบ้าของเขา ส่วนนางเอกเธอก็อายจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนี และเมื่อเสร็จพิธีจบการศึกษา พระเอกก็โดนสาวๆรุมล้อม และพยายามที่จะแย่งกระดุมเม็ดที่สองของเขา แม่เจียงเห็นท่าไม่ดี รีบบอกให้นางเอกไปขอกระดุมจากพระเอกมาได้แล้ว แต่อาจินก็มาขวางไว้ ก่อนจะมอบกระดุมของเขาให้กับเธอ แต่นางเอกก็ไม่อยากได้ เธอมองหาพระเอกก่อนจะตัดสินใจวิ่งเข้าไปแย่งกระดุมของเขาทำให้เกิดความชุลมุนวุ่นวายกันทั้งโรงเรียน เย็นวันนั้น ห้องของนางเอกก็มีปาร์ตี้หลังเรียนจบ พวกเธอร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้วพวกเด็กห้องเอก็เข้ามาในร้าน และได้พูดจาดูถูกพวกเขาทำให้เกิดการทะเลาะกัน ไม่เว้นแม้กระทั่งครูประจำชั้น พระเอกได้พูดดูถูกพวกนางเอก จนทำให้เธอทนไม่ไหว เธอจึงเอารูปตอนเด็กของเขาออกมาโชว์ให้เพื่อนๆดูทำให้พระเอกรู้สึกอาย เขาจึงลากตัวนางเอกออกมาเคลียร์ นางเอกตัดสินใจจะเลิกชอบเขาแล้ว และเมื่อเข้ามหาลัย เธอจะหาผู้ชายที่ดีกว่าเขา ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกไม่พอใจ และเกิดการท้าทายกันระหว่างพวกเขา แต่ไม่รู้เพราะความโกรธหรือหวงกันแน่ ที่ทำให้พระเอกก้มลงไปจูบปิดปากนางเอกทำเอาเธอถึงกับช็อก บรรยากาศตกอยู่ในความเงียบ ต่างฝ่ายต่างทำตัวไม่ถูก แต่เมื่อพระเอกตั้งสติได้ เขากลับแลบลิ้นใส่เธอซะงั้น ก่อนจะเดินหนีออกมา ทิ้งให้นางเอกยืนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เช้าวันต่อมา นางเอกอดคิดถึงเรื่องเมื่อคืนไม่ได้ ว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่ เธอลงมาถามหาพระเอกกับแม่เจียง แต่เขากลับออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้า อีซูที่กินข้าวอยู่ ก็หันมาแลบลิ้นใส่เธอก่อนจะไปโรงเรียน แต่เขากลับลืมเอาสมุดการบ้านไปด้วย นางเอกก็เลยอาสาเอาไปให้ เมื่อมาถึงที่โรงเรียน ก็เจอว่าอีซูกำลังแอบมองเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าหยางหยุน นางเอกอยากจะช่วยอีซูจีบ เธอจึงชวนหยางหยุนมานั่งเล่นที่บ้าน แต่เมื่อหยางหยุนได้เจอกับพระเอก เธอก็ดันตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกเห็น อีซูรู้เข้า ก็รู้สึกเสียใจ เขาจึงโทษไปที่นางเอกที่ทำให้เรื่องทั้งหมดกลายเป็นแบบนี้ นางเอกก็เลยตามมาขอโทษ แต่อีซูก็ไม่ยอมยกโทษให้ เขาไล่ให้นางเอกออกไป ก่อนจะร้องไห้ออกมา แต่แล้วนางเอกก็ดันร้องไห้ออกมาด้วย เพราะเธอเข้าใจความรู้สึกนี้ดี ความรู้สึกของคนที่แอบรักข้างเดียว กลายเป็นอีซูต้องเป็นคนมาปลอบเธอแทน เย็นวันนั้น ครอบครัวเจียงก็เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวที่ร้านของพ่อนางเอก และก็เป็นครั้งแรกที่พ่ออนุญาตให้นางเอกดื่ม แต่นางเอกก็ดื่มเพลินไปหน่อย จนเมาพูดไม่รู้เรื่อง อาจินที่เพิ่งเข้ามาในร้าน ก็ประหลาดใจที่เห็นนางเอกเมา อาจินได้เข้ามาเป็นเชฟฝึกหัดในร้านของพ่อนางเอกนั่นเอง เขายังได้ขิงใส่พระเอกอีกว่า หลังจากนี้เขาจะได้อยู่ใกล้ชิดกับนางเอกมากขึ้น แม่เจียงที่ได้ฟังก็รู้สึกเป็นกังวล เธอเลยลองถามลูกชายดูว่าสนใจอยากจะเป็นเชฟกับเขาบ้างไหม แต่พ่อเจียงได้วางแผนให้พระเอกมารับช่วงต่อที่บริษัทไว้ตั้งนานแล้ว ซึ่งไม่มีใครถามความคิดเห็นของพระเอกเลยด้วยซ้ำทำให้นางเอกที่เมาอยู่ลุกขึ้นมาพูดด้วยความโมโห เธอได้พูดแทนความรู้สึกของเขาออกมาจนหมดก่อนที่จะล้มพับไปทำให้พ่อเจียงและแม่เจียงรู้สึกผิดขึ้นมา เช้าวันต่อมา พระเอกเตรียมตัวไปสอบเข้ามหาลัยชั้นนำ นางเอกก็เลยตามมาให้กำลังใจ แต่ระหว่างทาง เธอก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ก็ยังฝืนที่จะไปส่งเขา และเมื่อเธอเห็นว่าพระเอกเข้าไปสอบเรียบร้อยแล้ว เธอก็เริ่มเก็บอาการไม่อยู่ และเป็นลมหมดสติไป พระเอกที่ได้ยินเสียงก็รีบวิ่งมาดู และอุ้มเธอไปส่งโรงพยาบาลทันที หลังจากนั้นแม่เจียงกับพ่อนางเอกก็มาถึงโรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วง แต่แล้วไม่นานพระเอกก็เดินเข้ามาในห้องทำให้ทุกคนตกใจที่เห็นเขาทิ้งการสอบ ส่วนนางเอกก็รู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุในครั้งนี้ ในคืนนั้นเธอจึงคิดที่จะหนีออกจากบ้าน แต่ก็ดันเจอกับพระเอกซะก่อน เขาจึงบอกว่าที่เขาไม่ได้ไปสอบ ไม่ได้เกี่ยวกับเธอสักหน่อย เขาแค่ไม่อยากไปเรียนที่นั่นต่างหาก แต่นางเอกก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดี เธอบอกว่าถ้ายังอยู่ที่นี่ เธอก็ไม่รู้จะสร้างปัญหาอะไรให้กับเขาอีก แต่ความคิดของพระเอกกลับเปลี่ยนไป ตั้งแต่มีเธอเข้ามาอยู่ในบ้าน ชีวิตเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ได้พบเจออะไรแปลกๆมากมาย ซึ่งเขาคิดว่ามันก็สนุกดี นางเอกได้ฟังก็ใจชื้นขึ้นมา เธอจึงถามเขาว่าอยากให้เธออยู่ต่อใช่ไหม พระเอกยิ้มและบอกให้เธอไปคิดเอาเอง จากนั้นเขาก็บอกให้นางเอกเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บก่อนที่แม่จะลงมาเห็น ไม่งั้นคนในบ้านไม่ได้นอนแน่ๆ เปิดเทอมวันแรก พระเอกกับนางเอกก็ไปมหาลัยด้วยกัน แต่เขาก็ยังทำตัวเย็นชากับเธอเหมือนเดิม จนหลิวหนงกับชุนเหมยเพื่อนซีของนางเอกอดสงสัยไม่ได้ ว่าทำไมพวกเขาไม่มีอะไรคืบหน้ากันเลย นางเอกก็เลยเล่าเรื่องที่พวกเขาเคยจูบกันทำเอาสองสาวกรี๊ดกราดกันใหญ่ วันต่อมานางเอกได้ชวนเพื่อนซีมาแอบดูพระเอกที่คณะ แต่กลับเจอสาวสวยคนหนึ่งนั่งอยู่กับเขา เธอมีชื่อว่าจือหยี และเมื่อเธอเห็นพระเอกกับนางเอกยืนคุยกัน เธอก็เลยเดินเข้ามาถามพระเอกว่านางเอกคือแฟนของเขาหรอ พระเอกตอบกลับไปทันทีว่าไม่ใช่ ทำให้นางเอกรู้สึกผิดหวังอยู่ไม่น้อย เมื่อเธอกลับมาบ้านก็ได้มาระบายให้แม่เจียงฟัง แต่แม่เจียงก็ได้ให้กำลังใจ และบอกว่าไม่มีใครเหมาะสมกับลูกชายของเธอเท่ากับนางเอกอีกแล้ว กำลังใจจากแม่เจียงทำให้เธอมีแรงสู้ต่อ ที่โรงอาหารของมหาลัย พระเอกกับนางเอกก็ได้พบกับอาจิน เขามาทำงานเสริมที่นี่ เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆนางเอกนั่นเอง อาจินยังคงหาเรื่องพระเอกเหมือนอย่างเคย แต่พระเอกก็ขี้เกียจจะเถียงกับเขา เลยเดินแยกออกมา จากนั้นนางเอกก็มานั่งแอบฟังโต๊ะพระเอกคุยกัน ถึงเรื่องชมรม เธออยากสมัครเข้าชมรมเดียวกันกับพระเอก แต่เมื่อเขาไม่ยอมบอก เธอจึงสวมบทเป็นยอดนักสืบ แอบสะกดรอยตามเขาไปทุกที ส่วนพระเอกก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็น เขาเดินเข้าห้องนู้นออกห้องนี้ จนนางเอกหลงกล และโดนจับเข้าไปอยู่ชมรมการ์ตูนซะงั้น แต่เธอก็ยังไม่ลดละความพยายาม เมื่อเธอรู้ว่าพระเอกอยู่ชมรมเทนนิส เธอก็รีบตามไปสมัครด้วย และเมื่อพระเอกเห็นเธอ ก็เผลอยิ้มออกมา วันแรกของชมรมเทนนิส เด็กใหม่จะโดนประเมินทักษะของแต่ละคน โดยให้รุ่นพี่เป็นคนทดสอบ แต่เมื่อเขาได้จับไม้เทนนิสก็เปลี่ยนเป็นคนละคน ภาพลักษณ์ของคนใจดีได้หายไปหมดแล้ว เหลือเพียงปีศาจร้าย ที่กำลังหวดลูกเทนนิสใส่เด็กใหม่อย่างไม่ยั้งทำเอานางเอกตั้งตัวไม่ถูก และเมื่อถึงตาของเธอก็เป็นไปตามคาด นางเอกโดนรุ่นพี่หวดลูกเทนนิสเข้าหน้าเธอเต็มๆทำให้เธอสลบคาพื้น หลังจากนั้นเธอก็มาพร้อมกับจมูกที่ระบม อาจินเห็นก็รีบเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง จากนั้นรุ่นพี่ก็เข้ามาขอโทษ และบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ก่อนจะกำชับว่าวันนี้ให้เธอเข้าชมรมด้วยทำให้นางเอกไม่กล้าปฏิเสธ บ่ายวันนั้นเธอก็โดนรุ่นพี่สั่งให้ฝึกซ้อมอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่พระเอกก็ยังไม่มาสักที เจอยีบอกว่าพระเอกสามารถเข้ามาซ้อมวันไหนก็ได้ ไม่มีใครบังคับทำเอานางเอกถึงกับท้อแท้ และคิดว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ เย็นวันนั้นพอได้เรียกนางเอกมาคุยอย่างจริงจัง ว่าเราควรย้ายออกจากบ้านของพระเอกได้แล้วเพราะเขารู้ว่าพระเอกไม่ได้คิดอะไรกับลูกสาวของเขา เขาจึงไม่อยากให้เธอต้องเจ็บไปมากกว่านี้ นางเอกก็รู้สึกเสียใจ แต่เธอก็เชื่อในสิ่งที่พ่อพูด แต่แม่เจียงกลับไม่เห็นด้วย เธอพยายามหาเหตุผลมาคุยกับพ่อของนางเอก เพื่อที่จะยื้อให้พวกเขาอยู่ที่นี่ต่อ เธอมั่นใจ ว่าลูกชายของเธอต้องชอบนางเอกแน่ๆ แต่พ่อของนางเอกก็บอกว่าเรื่องของความรักมันบังคับกันไม่ได้ ในระหว่างนั้นพระเอกก็กลับมาบ้านพอดี แต่มีจื่อหยีตามมาด้วย ในขณะที่พวกเขากำลังติวกันอยู่นั้น นางเอกก็ได้เข้ามาบอกลา แต่เขากลับทำเป็นไม่สนใจเธอ นางเอกจึงรีบเดินออกมาด้วยความเสียใจ จากนั้นเธอก็มาล่ำลาแม่เจียง ทั้งคู่ร้องไห้อย่างหนักเพราะไม่มีใครอยากแยกจากกัน หลังจากวันนั้นแม่เจียงก็นั่งซึม เพราะเธอคิดถึงนางเอก ส่วนอีซูก็ไม่ยอมกลับห้องของตัวเอง แล้วเขาก็บ่นขึ้นมาว่าพอนางเอกไม่อยู่บ้านก็ดูเงียบแปลกๆ ซึ่งพระเอกก็แอบคิดเหมือนกับเขา นางเอกเธอนั่งเก็บลูกเทนนิสอย่างหมดอาลัยตายอยากจนกระทั่งพระเอกเข้ามาที่ชมรมทำให้เธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง จากนั้นรุ่นพี่ก็เข้ามาทักทายพระเอกและได้ชวนเขาแข่งกันสักรอบ โดยมีการเดิมพันว่าถ้าพระเอกแพ้ต้องไปเข้าค่ายฝึกซ้อมกับชมรม แต่ถ้าชนะเขาจะเลี้ยงข้าวพระเอกตลอดทั้งเดือน พระเอกจึงรับคำท้าด้วยความมั่นใจว่าเขาต้องชนะแน่นอน แต่รุ่นพี่ก็ดันเปลี่ยนกติกาให้แข่งกันแบบคู่ โดยเขาจะคู่กับจือหยี ส่วนพระเอกก็ให้คู่กับนางเอกแล้วกันทำให้พระเอกโวยวายว่ามันไม่ยุติธรรม ถ้าเล่นคู่กับยายนี่แล้วชนะ เขาคงได้เป็นแชมป์โลกไปแล้ว ซึ่งรุ่นพี่ก็ไม่ได้บังคับ แต่ถ้าหากไม่เล่นก็ให้เขายอมแพ้ไป สุดท้ายพระเอกก็ต้องยอมแข่ง และทีมของเขาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ รุ่นพี่ได้ใจ เลยมาท้าแข่งกับพระเอกอีกครั้ง ว่าก่อนจบค่ายฝึกซ้อม ถ้าหากนางเอกสามารถรับลูกของเขาได้ ขอแค่ลูกเดียวเท่านั้น เขาจะยอมทำทุกอย่างตามที่พระเอกต้องการ แต่ถ้าพระเอกแพ้จะต้องยอมแต่งชุดผู้หญิงวิ่งรอบสนาม พระเอกจึงมองไปที่นางเอกก่อนจะตอบตกลงทำเอานางเอกตกใจว่าเขาไปเอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้น ขนาดตัวเธอเองยังไม่มั่นใจเลย ทางด้านแม่เจียงก็แอบปลอมตัวมาดูนางเอกที่มหาลัย แต่ก็บังเอิญเจอหลิวหนงกับฉุนเหมยทำให้ได้รู้ความลับเรื่องที่พวกเขาเคยจูบกัน เธอจึงรีบมาหาพ่อของนางเอก และบอกให้ขนของกลับบ้านเดี๋ยวนี้ พร้อมทั้งเล่าเรื่องที่ได้ยินมาทำเอาพ่อถึงกับอึ้ง ตัดมาที่ชมรมเทนนิส เมื่อพวกเขามาถึงสถานที่ฝึกซ้อม นางเอกกลับโดนรุ่นพี่สั่งให้ไปทำกับข้าว เพื่อที่จะไม่ให้มีเวลาฝึกซ้อมนั่นเอง แต่ skill การทำอาหารของเธอนั้นมันไม่ได้เรื่องเลย เธอจึงขอร้องให้พระเอกช่วย พระเอกจึงกลายมาเป็นพ่อครัวจำเป็น ซึ่งเขาก็สั่งห้ามไม่ให้เธอบอกใครเด็ดขาด กับข้าวได้ถูกเสิร์ฟจนเต็มโต๊ะ ทุกคนในชมรมต่างพากันชมนางเอกกันใหญ่ว่าเธอทำอาหารอร่อย แต่ยังไม่ทันจะได้ภาคภูมิใจ เธอก็โดนพระเอกลากตัวไปฝึกซ้อมอย่างหนักจนขาระบมไปหมด พวกเขาได้ทำการฝึกซ้อมกันแบบนี้ทุกวัน จนกระทั่งพระเอกโดนหัวหน้าชมรมจับได้ว่าโดดซ้อมช่วงบ่ายทุกวัน เขาจึงบังคับให้พระเอกอยู่ซ้อมด้วย นางเอกก็เริ่มลุกลี้ลุกลน เพราะไม่มีใครช่วยทำกับข้าวนั่นเอง เย็นวันนั้นทุกคนจึงได้เห็นฝีมือที่แท้จริงของเธอ เธอเลยบอกว่าก่อนหน้านี้พระเอกเป็นคนทำมาโดยตลอด กลายเป็นที่ฮือฮาของคนในชมรม จือหยีจึงชวนพระเอกออกมาข้างนอก เพื่อที่เธอจะสารภาพรักกับเขานั่นเอง แต่นางเอกกับรุ่นพี่ก็ตามมาแอบฟัง ยังไม่ทันที่จือหยีจะได้สารภาพรัก พระเอกก็เดินมาจับพวกเขาได้ซะก่อน และได้ลากตัวนางเอกให้ไปฝึกซ้อม นางเอกฝึกซ้อมจนขาแพลง แต่เธอก็ไม่ยอมบอกเขา ในเช้าวันแข่ง พระเอกเห็นเธอเดินกระเพกกระเพกก็เลยเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วง แต่เธอกลับบอกว่าไม่เป็นไร เธอแค่พันข้อเท้าหนาขึ้นเท่านั้นเอง และเมื่อการแข่งกำลังจะเริ่มขึ้น พระเอกได้ให้กำลังใจเธอ และบอกว่าเธอยังมีเขาอยู่ข้างๆ ทำให้นางเอกฮึดสู้ขึ้นมา และสุดท้าย เธอก็สามารถตีลูกของรุ่นพี่ได้สำเร็จ แต่แล้วเธอก็กลับล้มลง เพราะขาที่ปวดจนลุกไม่ไหว พระเอกจึงอุ้มนางเอกออกไปจากสนามทันที ทำให้เธอในตอนนี้ยิ่งรักเขามากขึ้นไปอีก พระเอกให้นางเอกขี่คอกลับบ้าน แต่เมื่อมาถึงก็ต้องพบว่าบ้านของเธอถูกขายไปแล้ว เธอจึงรีบโทรหาพ่อด้วยความตกใจ แต่กลับติดต่อไม่ได้ พระเอกจึงบอกให้กลับไปรอที่บ้านเขาก่อน แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็เจอป้ายยินดีต้อนรับกลับบ้านขนาดใหญ่ ที่แม่เจียงได้ทำไว้ให้นางเอกนั่นเอง พระเอกรู้สึกไม่พอใจนิดหน่อย ที่พวกผู้ใหญ่ชอบทำตามใจตัวเอง แม่เจียงก็เลยสวนเขากลับไป ว่าเรื่องที่ไปจูบนางเอกนี่มันยังไงทำเอาพวกเขาทั้งคู่ถึงกับไปไม่เป็นที่โดนจับได้ วันต่อมาจือหยีมาชวนพระเอกไปดูหนัง แต่พระเอกก็ปฏิเสธไป แต่แล้วเขาก็มาได้ยินนางเอกคุยโทรศัพท์กับรุ่นพี่อย่างหวานแหววทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ ซึ่งความจริงแล้วนางเอกโดนรุ่นพี่ขอร้องให้ช่วยแสดงละคร เพื่อจะทำให้จือหยีหึง จือหยีได้สร้างข่าวลือว่านางเอกกำลังคบอยู่กับรุ่นพี่ทำให้พระเอกไม่พอใจหวดลูกเทนนิสเข้าหน้ารุ่นพี่อย่างเต็มแรง จนเลือดกำเดาไหล นางเอกจึงรีบวิ่งเข้าไปห้ามเลือดให้เขา เพราะกลัวรุ่นพี่จะเสียเซลล์ต่อหน้าจือหยี แต่พระเอกกลับเข้าใจผิด เขาจึงตอบตกลงกับจือหยีว่าจะไปเดทกับเธอ ซึ่งมันก็ทำให้นางเอกกับรุ่นพี่แอบสะกดรอยตามไปดูพวกเขา นางเอกก็พยายามทำทุกวิถีทางที่จะขัดขวางการเดทของพวกเขา พวกเธอแอบตามพระเอกไปจนถึงร้านอาหาร แต่แล้วรุ่นพี่ก็ขอตัวออกไปโทรศัพท์ จือหยีได้ถามสเปคของพระเอก เขาจึงตั้งใจพูดเสียงดัง เพื่อให้นางเอกได้ยินด้วย ซึ่งแต่ละข้อก็ตรงข้ามกับเธอทุกอย่างเลยทำให้นางเอกเสียใจ และไม่อยากสะกดรอยตามพวกเขาต่อแล้ว ส่วนรุ่นพี่ก็กำลังโทรไปเตรียมกับคนที่เขาจ้างมาให้เล่นเป็นมาเฟีย เพราะเขาจะใช้ความเท่ที่เขามีเรียกคะแนนจากจือหยีนั่นเอง และตอนที่ ห้าถึงแปด ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ